มาแกล้งได้เขากล่อง
ใช่เหรอ หมาเหรอ
แมน
โอ้ยหมาอย่าเข้ากล้อง
มาแกล้งถ้าเขากล่องนะ สุดยอด
มองแม่มาพอสายตาพอ คลอดวันไหนบอกด้วยได้จะซื้อหวย เอาเอาวันแล้วก็เวลาด้วยนะ
ครับผม
เนาะโอเค เดี๋ยวจะพาคุณแม่แหละมาลุ้นนะคะ มาวันไหนจะคลอดโทรหาเลย
ถ้าถ้าถ้าคลอดเดี๋ยวจะโทรบอกนะครับ
โอเค แม่ก็รอลุ้นเขาเขาเอาตัวเลขไม่ใช่อะไรหรอก
ครับสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวย
ดูดูหูตั้งใส่วะดู
สวัสดีค่ะ
แม่ก็ดูวะน่ะ ดูวะดูหูตั้งใส่เอ้ย ฮะ อ๋อเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบแม่ควาน อ้าวเหรอ เขาไม่ชอบเจ้า
แมน
อ้าวเหรอ ไม่เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบแม่ควาน
ผู้อื่นน่ะได้อยู่
ใช่ไหม
เอาสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหน่อยจ้าเร็วเร็วสวยจ้าหน่อยจ้าสวัสดีค่ะเร็ว
อยากโตเขาอยากโต
ค่ะ ค่ะเร็ว
อ๋อ
ค่ะ
เขาติดแห้ง
ค่ะ โอ้ยสวัสดีสวยสวยลูกค่ะเร็วสวัสดีจ้าหน่อย
เราตะลวยไปด้วยกันนะคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ โอ
ทาง้ทางนี้ทางนี้ค่อยแล้ว
ยดู
อ่า ทางนี้ก็
ทางนี้ ทางนี้สวัสดีค่ะ
ควัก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  ควักเร็ว
เอาตัวก่อนเลยเลยเลยตัวตัวตัว
ควักเร็วเร็วควัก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  ควักเร็วเร็ว มาทุกวันนะครับแม่เปาครับ
จ้า อ่า ให้มาทุกวันเนาะ
ครับผมจะได้บำรุงลูกในท้องด้วยนะครับ
ได้ได้จ้าจะมาจะพยายามมาทุกวัน
ก็แล้งนะครับไม่มีอาหารไม่มีหญ้าให้น้องช้างได้กินนะครับต้องไปตัดกิ่งไม้สมุนไพรนะครับนู่นครับ แรงมากปีนี้
ดูว่าหูตัง
<laughs>
ช้างเลือกควานนี่เป็นเรื่องจริงใช่ค่ะ เขาไม่ชอบแม่ควานใช่ไหม
ไม่ชอบแม่ควานครับ
มาใกล้ไม่ได้เลยบ่
มาใกล้ไม่ได้เลยนะครับ
มาดูช้างน้อยเกิดใหม่จ้าแม่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ
ครับผมรอลุ้นรอลุ้นผมก็
เราลุ้นภายในเดือนนี้แหละ
ครับผมผมตื่นเต้นนะครับ
กลัวย่านย่านแต่จะมาบุญบานเฮ้านี่แหละ คนกำลังยุ่งยุ่งคนกำลังเต้นรถแห่อะช้างตาไหวคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยปวดท้องนะคะ
โอ้ย
มาเฝ้าเลย
ดีดีแล้วคนจะได้มาดูเยอะ
เนาะ มาลุ้นกันนะคะคุณแม่ อุ้ยท้องเบ้อเลยอุ้ย
ๆตัวใหญ่ครับท้องใหญ่
ท้องใหญ่มาก
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท้องใหญ่มากเลย
ท้องใหญ่ดูดูครับนู่
ดู
ดูนมนมก็ใหญ่นะครับ
คุณแม่จะช่วยเลี้ยงลูกแม่ทับทิมกันค่ะเด้คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเลี้ยง เดี๋ยวจะช่วยเลี้ยงลูกแม่ทับทิม
ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณแม่นะครับผมขอบคุณนะครับผม
ขอให้คลอดง่ายๆนะแม่ทับทิมนะคะ เป็นบ้านนี้มีช้างสามเชือกค่ะแม่
ครับผมสามเชือกนะครับ
เขาให้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วให้มาไลฟ์สดให้เขาอยากได้หญ้าเนาะเมื่อเช้าได้แปดมัด
ไม่ยากไม่ยากครับ
ได้แปดมัดก็ไม่พอแบ่งกัน <laughs> ได้แปดมัดก็แบ่งกันยังไงไม่รู้สามเชือกนะคะพรุ่งนี้ก็ฝากเอ็นดู
โอ้ไม่ไม่ไม่พอครับไม่พอ ครับผมให้ให้ไม่ได้กินเยอะนะครับเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกในท้อง
จ้าแม่ให้กินเยอะหน่อยนะคะ
ให้กินเยอะๆนะครับเพราะว่าหญ้าช่วงนี้ขาดแคลนนะครับ
ใช่นะคะแห้ง
ครับผม
อันนี้นะคะนี่ลูกลูกแรกของเขาใช่ไหม
สวัสดีสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดี
อ่าทองเพชรสวัสดีครับหน่อยเร็วคนเก่งเร็ว
กราบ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 ก่อนกราบ
ครับผมหน่อยลูกครับผมหน่อย
เอากลับก่อนแล้ว
กราบ
ค่ะ
กลับ
ก่อนกราบกราบ
กราบกราบยังไงไหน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 ไอโชว์ก่อนเร็วเร็วคุณแม่มาดูเยอะเร็วเร็วเข้าอันไหนกราบหน่อยสิ
กราบลูกกราบกราบกราบ กราบลูกกราบลูกกราบ นี่อยู่ กราบ กราบลูกกราบลูกกราบ กราบลูกกราบ
กราบกราบก่อนกราบ
กราบกราบกราบ
อ่าโชว์หน่อยเร็ว
กราบ
ลูกลูกกราบ
อันนี้นะคะ ลูกของแม่ทับทิมนะคะลูกเชือกแรกนะคะ
กราบลูกกราบ กราบลูกกราบเออกราบกราบ
ไหนไหนกราบคุณแม่สวยๆเร็วๆฝากเนื้อฝากตัวด้วยลูกเร็ว
กราบคุณแม่หน่อยกราบ
อ่ะผมชื่อทองเพชรโอ้โห
กราบคุณแม่กราบอีกกราบเออเอาสวัสดีครับก่อน
ดูอ่ะ ดูดูดู
ทั้งที่ก็จะกินเนาะโอ้
ดูดูดู
ดู
กลับเบาๆสิลูกเต็มใจหน่อยสิเต็มใจหน่อยสิอุ๊ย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 จะไม่แย่งหมาหมาแย่งกล้วยช้างนะคะหมาแย่งกล้วยช้างหมาก็อยากกิน
เอ้ยอย่าไปกิน ไปแล้ว
โอ
กล้วยเนาะ
กราบกราบ้
อ่ะกราบเบาๆลูกกราบงามๆ
ย กราบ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 ลูกกราบ
อ่ะกราบงามๆก่อนครับกราบงามๆกราบงามๆไม่ใช่เคาะ
กราบกราบลูกกราบ กราบอีกกราบอีกกราบอีก
ดีๆกลับ
กราบดีๆลูกกราบดีๆเร็วๆฝากเนื้อฝากตัวคุณแม่หน่อยเร็ว
กราบสวย
กราบเร็วๆกราบ
กราบรอๆกราบ
ผมชื่อทองเพชรครับเป็นลูกแม่ทับทิมนะคะลูกเชือกแรกนะคะ
ครับหนูหนูที่ทองเพชรกราบสวยๆลูกกราบกราบ กร
กราบก่อน
กราบกราบเออ <laughs> กราบหรือตบ <laughs> ทองเพชรบอกว่ากราบหรือตบเนี่ยนะคะ
าบเออ เอาสวัสดีครับด้วยครับด้วย
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
ครับ ยกสูงมาโชว์หน่อย
อ่ะโชว์โชว์ลูกโชว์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 ฝากเนื้อฝากตัวเอายกสองขาโชว์เออโอ้โหยกไม่ไหวยกขาไม่ไหวผมอ้วนผมอ้วน
ยกขาไม่ไหว หนูอ้วน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยกสองขาโชว์
เอาไหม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 ยกสูงยกสูง
เอายกสองขาโชว์ใหม่ลูกเร็ว
เอาโชว์โชว์โชว์ยกสูง
อ่ะหนึ่งสองช้ำเร็วอ่ะหนึ่งสองโอ้ยผมยกไม่ไหวคร
เออัเอาเล่นหมุนหมุนโชว์หน่อย
บนะคะ
โชว์ความสามารถหน่อย
ถูกหวยแน่ๆเคาะเคาะเคาะนะคะ
นี่มาดูแม่แม่แม่
ไม่รู้จะช่วยหมาหรือจะช่วยช้างหมาเขาก็กินกล้วยอ่ะแม่
เอา
หมาก็ชอบกินกล้วย
เอาหมุนหมุนเอาหมุน
อ่าแพทองเพชรโชว์ทองเพชรโชว์อ่ะลูก
เอาหมุนเร็ว อ่าหมุนหมุน
อ่าอ้อนอ้อนคุณแม่เร็วนะคะโชว์นี้เพื่อแม่นะคะโชว์นี้เพื่ออาหารให้แม่ทับทิมนะคะ
เอาอ้อนคุณแม่เอาหมุน หมุนเร็วหมุนเลย เอาหมุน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 
อ่าฝากเอ็นดูทองเพชรด้วยนะคะกับแม่ทับท
หมุนหมุนหมุนเร็วเร็ว เอาหมุนหมุนหิมุนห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 มุนเออเอาสวัสดีครับครับหล่อๆลูกครับ
มนะคะ ฝากด้วยนะคะบ้านนี้มีช้างสามเชือกแม่ขวัญก็จะไปที่ร้านทุกวันนะคะ ขอบคุณคร
เออั
บนี่นะคะ ฝากทองเพชรกับแม่ทับทิมด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าแม่ขวัญจะไปที่ร้านทุกวันนะคะ
ครับผม
มารอผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาอาหารมาให้แม่ทับทิมใกล้คลอดแล้วนะคะ
เอาอันนี้คือ เดี๋ยวก่อนไปกิน
กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ทางนี้ก็อยากกิน
โอ้ย
หนูอยากกินกล้วยด้วยเหรอ
อยากกินกล้วยมีตัวนึงขับไปกินแล้วเหลือตัวนึง
โอ้
ไม่รู้ว่าจะไม่กิน
เรื่องหมาเราจะให้คุณแม่มาลี <laughs> คุณแม่มาลีสายเปย์สายเปย์หมา
โดนก้น บัวหิมะ
เอาเอานั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนพี่พี่มามา
อันไหนไหนทำอะไรอีกไหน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  ไหนไหนไหน
มา มามา
มีกล้วยบ้างไหมมีแต่บ้านไม่สุกอ่ะ
อ่า
ในรถมีอยู่ของเจ้าไม่บอเดี๋ยวเอากล้วยดิบมาเปลี่ยน
เอานั่งลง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 
กล้วยหามค่ะคุณแม่
นั่งลง
มีอยู่ในหลานไหมในในรถนะ
เอากราบแม่แม่หน่อยกราบกราบแม่แม่นะครับผม
เอ อเอ อกราบหรือ <laughs> กราบหรือทุบ <laughs> อายุทับทิมหนึ่งสี่
สวัสดีครับด้วย
แม่หากล้วยกี่ถุงกล้วยกี่ถุง พรุ่งนี้ย่าร้อยมัดเลยบ่เบลย อาช้างสามเชือกเนาะเขากินเยอะเนาะ
กินเยอะกินเยอะครับผม
เอากล้วยจักถุงจ้ะ
เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะคะ
เอาถ้าพุ่นโยนมาแล้วไม่ได้กินกล้วย เอาตอนนี้ไม่ต้องกิน
อืม ทางนี้ก็อยากกินเด้
อืม
กล้วยดิบหมากินไม่ได้มันมีกล้วยก็เปลี่ยนเอากล้วยเขานี่ไงว่าจะซื้อเก้าหนึ่งสี่แม่อย่าลืมเลขเก้ากับเลขหกนะคะมันกลับหัวได้นะ
กลับก่อนกลับก่อนกลับคุณแม่
มานี่เลี้ยงน้องหมาอ้วนน่ารักแสดงว่าพ่อแม่ดูแลสัตว์ดี
กราบลงกราบก่อนกราบกราบทางลงดิ
กลับคุณแม่ก่อนจะได้กินกล้วย
แม่เอากล้วยเอากล้วยของเรามาเปลี่ยนกล้วยเขาไง
เอากล้วยเอา
เอากราบลงกราบลงนั่งลงนั่งลง
กลับกลับ
กราบกราบเออกราบกราบเออ
กราบกราบเอากราบ กราบ
เออเออ <laughs> แม่แม่คุณแม่มาลีให้กล้วยห้าถุงเย
กลับ
ขอบคุ้ณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เอานวดให้พ่อไว้ก่อนนวดนวดให้พ่อไว้ก่อน
เอานวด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 หน่อยนวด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 เร็ว
ไหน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 นวดนวดทำไงเอ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย้เรานวดก่อน
ยนะคะ
กราบอย่างเดียวเลย
นะ
เอาเอานวดนวดนวดหน่อยนวดชูหน่อย
เป็นไรลูก เคาะแล้วถูกหวยแน่นอน
อืมมันหมานมันหมานครับ
มันหมานมันหมานมันหมาน
เอานวดนวดนวดพี่ตาพี่ตามานวดแน่พี่ตา
เอากล้วยลงห้าถุงนะคะขอบพระคุณคุณแม่มาลีค่ะ
ครับ
เอา
เราจะได้กินอิ่มวันนี้แหละครับผม
อาหมากินด้วยเออ
ได้เปลี่ยนกัน
หมากินกล้วยด้วยไม่ต้องปอกเปลือกเหรอลูก
เดี๋ยวสิขับไปคุณเดี๋ยวสิไปปอกเอง
ราคาไปปุ่นนะคะเดี๋ยวเขาจะไปปอกเอง
เดี๋ยวไปปอกเองครับ ความสามารถพิเศษ
เบือ แหมแหมเก้าสาม ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะคุณแม่รางวัลที่หนึ่งต้องเข้าแล้ว
เดี๋ยวกล้วยห้าถุงมาก่อน
กล้วยห้าถุงจ้า
หิวแล้วหิวแล้ว
หมาน่ารัก
หิวแล้วหิวแล้ว
หมาบ้านนี้กินกล้วยด้วย
โอ้วันนี้หมานดีขนาดเลยนะครับ
วันนี้หมาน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 ได้ผลไม้มาฝากเยอะเลย
หมานวันนี้โอ้ได้กินอิ่มหนำสำราญ อิ่มแป้ นี่มาแล้วมาแล้วครับ
ขอบพระคุณค่ะ
นี่เอาให้นี่
เอากล้วยลงย่างหาถุง
ยังเดี๋ยวตัวนี้เลขเปลี่ยนกันตัวนี้ตัวนี้มัน
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เปลี่ยนนะคะเอาตัวนี้เปลี่ยนโอเค
เอาให้กินเลยบอก
ก็เอาให้ทีละน้อยละน้อยก้อนแบบนี้นะ
รู้ให้หมดเลยเหรอครับ
เด็กน้อยน่ารักนะคะคุณแม่คุณแม่นี้นะคะทองเพชรนะคะแม่
ให้หมดเลยนะคุณแม่ ครับผม ให้หมดเลยนะครับคุณแม่ครับ
นี่นะคะพามาดูแม่ทับทิมที่ใกล้คลอดนะคะคุณแม่มาไล่ให้เขาเขาอยากได้หญ้า
ครับผม
นี่นะคะแม่ทับทิมใกล้คลอดนะคะ คลอดเดือนนี้แหละแม่มาลุ้นกัน
ครับลอง
ขอให้คลอดก่อนวันที่สิบหกเนาะวันนี้วันนี้ที่เท่าไหร่ละไม่ใช่สิเออ
มินิที่สิบ
ขอให้คลอดก่อนวันที่สิบหกเนาะวันที่สิบห้าแล้วกันให้คุณแม่ได้ลุ้นเนาะ ให้คุณแม่ได้ลุ้นนะคะนี่เรามาบ้านแม่ทับทิมที่เขาแม่ควานเขาจะไปที่บ้านทุกวันที่ร้านนะ อุ้ยอุ้ย
หิวหิวมากหิวมาก
หิวหิวหิวนี่แหละค่ะแม่ทับทิมใกล้คลอดแล้วแม่ดูท้องว่ะ นมก็น้ำนมจะไหลแล้วมั้งนะ
เอาอย่างอื่นแทนได้ปะเจ
มีหยัง กัดว่า
แตงโมแคนตาลูป
กล้วยล่ะ กล้วยมีหนึ่งเอามาเลยผสมมาเลย เอามาเลย ห้าถุงอะไรก็ได้มาห้าถุง เพราะว่าเราเปลี่ยนเอากล้วยมาเด้อวันนี้แม่ทับทิมตาธุ
น้ำสำราญ
กราบขอบพระคุณคุณแม่มาลีเมตตากล้วยนะคะให้น้องทองเพชรกับแม่ทับทิมนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มาลีนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ หมันหมานเด้อคุณแม่ ขอให้คุณแม่หมันหมานนะคะ ทุกๆท่านเลย คุณแม่จะได้แบบเออมีคะแนนเยอะๆนะคะ ล้นเหลือมาเมตตาน้องช้างของเราอีกทุกๆวันเนาะ จ้าคุณแม่สมศิรินะคะ สวัสดีจ้าแม่จ๋า ตอนนี้เหลือเป็นแตงโมกับแคนตาลูปนะคะในรถ พรุ่งนี้ฝากเมตตาย่าให้น้องด้วยนะคะคุณแม่ แม่ดูท้องว่าใกล้คลอดแล้ว คุณแม่สมศิรินะคะ ออเดอร์ได้เลยจ้าแม่ คุณแม่รับอะไร ทักมาในแอปเขียวด้านบนนะคะ คุณแม่ทักมาในแอปเขียวด้านบนได้นะแม่ เสียงแตงโมโอเคจ้า รับกี่ถุงจ้าแม่ แตงโมเย็นๆนะคะ
ฟาดมืดเลย ทำไมหอบสามทีที่เดียวเลยเนี่ย
แตงโมหนึ่งถุงคุณแม่สมสิริให้แม่ทับทิม
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่สมสิรินะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ เมื่อกี้ของคุณแม่มาลีนะคะ กล้วย
แตงโมแตงโมมันหมานมันหมานแล้ววันนี้ เอาเก็บมาด้วยเก็บมาด้วยลูกกินแล้วเสร็จเสร็จแล้วทำไง
ไหนไหนกินเสร็จแล้วทำไงโชว์โชว์ผลงานโชว์โชว์
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเก็บมาเก็บมาเร็ว โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด โชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว เก็บมาเก็บมาเร็ว มามาเก็บมาเร็ว
อ่าเก็บตะกร้าขอคุณแม่อีกแล้วขอคุณแม่อีกแล้วขอคุณแม่อีกแล้ว
เก็บตะกร้าหน่อยเร็วเก็บตะกร้าหน่อยเร็ วโชว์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 มานี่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 
เออเออเออหมดเกลี้ยงแล้วหมดเกลี้ยงแล้ว
นี่เลขเปลี่ยนกันเลยนี่
มานี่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 คร
อ่ามาทางนี้ลูกมาทางนี้โอ้ยเก่งัเก่งนะคะ
บขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับผม
โรสิเลขเปลี่ยน
ครับและคุณค่ะจะเอาแตงโมอันนี้ของคุณแม่สมสลิให้แม่นะคะ ให้แม่ทับทิม
ให้ไม่ให้แม่ทับทิมหมดเลยนะครับ
ไปดูแม่ทับทิมกินแตงโมกัน เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน ล้างก่อนนะคะ ไหนกราบสวยๆสิลูกเร็วกราบสวยๆยังไงไหนกราบสิกราบสิกราบยังไงอ่ะกราบกราบแล้วตบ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  กราบเร็วคนเก่งเร็วกราบเร็วเร็วอ้อนคุณพ่อคุณแม่เร็วเร็ว
กลับเร็ว
เออเออ <laughs> กราบหรือทุบ ทองเพชรบอกว่ากราบหรือทุบ เหมือนไม่พอใจเลยเนาะ <laughs> กราบแรง นี่นะคะ
กราบลูกกราบลูกเขาเพชรกราบเขาเพชรกราบ
อ่าน้องอิงอิงสวัสดีค่ะเออ
แตงโมเด้แตงโมทับทิมเลยนี่กราบกราบ
แตงโมของแม่ทับทิมนะคะแตงโมของแม่ทับทิม
กราบ
ไม่ใช่ของหนู
กราบแล้วกราบ
กราบ
กราบงามๆ
กราบกราบคุณแม่หน่อยกราบ
เออเออ
อ่าให้เลย
อ่า อันนี้ของแม่
เอาค่ะเก็บตะกร้าได้นี่ ค่ะเก็บตะกร้านะคะคุณลูก
ครับขอบคุณมากนะครับคุณแม่นะครับผมจัดให้แม่ทับทิมเลยนะครับ
ขอให้แม่แม่มาอุดหนุนเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะอันนี้นะคะของคุณแม่
ครับแตงโมนะครับผม
ลงหญ้าหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แม่แววจ้ะ นี่ไงค่ะหญ้าลงเรียบร้อยแล้วแม่นี่หญ้าอยู่นี่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่แววจ้ะหญ้าลงเรียบร้อยนะคะ อันนี้ของคุณแม่สมสิรินะคะ
ครับเลี้ยงช้างทองที่เมตตาเลี้ยงช้างทองนะครับ
ลงเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่สี่สิบเจ็ดมัด กราบขอบพระคุณคุณแม่สมสิรินะคะ เมตตาแตงโมให้แม่ทับทิมอีกนะคะ กราบขอบพระคุณจ้าคุณแม่รวยๆปังๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อืม
วันนี้อิ่มมากเลยวันนี้ ใจ
เชือกไกลๆก็คือแฟนของแม่ทับทิมนี่แหละ สีดอเงินใช่ไหม
ครับผมสีดอง
สีดอเงินนะคะ
เดี๋ยวมาเก็บ
คุณแม่แวว
เดี๋ยวมา
เออ เก่งนะคะ เด็กๆบ้านนี้เก่ง เออ สีดอเงินค่ะ คุณแม่เป็นแฟนของแม่ทับทิมนี่แหละ
ไม่ไม่มีเอ่อให้แฟนสีดองเงินเลยครับ
ไม่มีให้แฟนสีดอเงินเลย
มาดูครับช้างที่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มาก
ช้างตัวใหญ่
แม่แม่ให้สปอน
ให้คุณพ่อสีดองเงินนะครับ
ให้คุณพ่อสีดอเงินด้วยนะคะ โน่นะคะ สีดอเงินเป็นแฟนของแม่ทับทิมนะคะ
ครับผม
เป็นแฟนของแม่ทับทิม
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่กินเยอะนะครับ
เชียร์ไว้นี่เสียงดีนะ วันหลังไปร้องเพลงที่ร้าน
ครับครับครับผม
มือได้ว่างเนาะ มีเวลาว่างหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปร้องไปร้องเพลงให้ให้ฟังให้แม่แม่ฟัง
เอาสักท่อนไม่ได้บอ ไอ้เยอะไอ้เยอะ
<laughs> ตอนนี้ยังยังเสียงยังไม่ดีนะครับยังไม่ได้ซ้อมมา
ไม่ไม่มันยังไม่ถึงใช่ไหม
ครับผม ยัง
เจ้าของเดียวกันค่ะคุณแม่ แต่ว่าผูกกันคนละที่ บ้านนี้มีสามเชือก ก็มีแฟนของแม่ทับทิมแล้วก็ลูก เจ้าของเดียวกัน แม่ทับทิมไม่มีเสียงเหรอ
เอาสวัสดีจ้าหน่อยจ้าหน่อยเสียงจ้าหน่อยเร็วจ้าหน่อย
ไหนเสียงขอเสียงหน่อย
จ้าเร็ว จ้าทางจ้าหน่อยสวัสดีจ้า จ้าเร็ว
ครับผม
จ้าเร็ว สวัสดี
จะไหน
สวัสดีสวยลูกสวัสดีจ้าหน่อย
เผา
ฮะ
สวัสดีข้าหน่อยข้าหน่อยเร็วข้าหน่อย
เผาเนาะ
สวัสดีไม่ไม่เอาไม่เอาลูกสวัสดีสวยจ้าหน่อยเร็ว
ไม่มีอะไรกินเด้
โอ้ยจ้าหน่อยนั่งจ้าหน่อยสวัสดีครับจ้าหน่อยเร็ว ข้าหน่อยสวัสดีข้า
ไม่มีอะไรให้หนูกินหนูไม่ค่าหรอกอืม
ข้า ข้าเร็ว
โอ้ย
เออเอาข้าหน่อยสวัสดีจ้าหน่อยเสียง
เสียงกบ เสียงดังๆหน่อยลูก
เสียง
เออ ช้างใกล้คลอดใช่ เรามาลุ้นกันนะแม่เนาะ วันไหนใกล้คลอดโทรหาเลยเด้อ
ได้ได้
วันไหนสิคลอดสิแลนมา <laughs> เอาโชคให้คุณพ่อคุณแม่ไง
ครับผม
เอามารับโชคให้คุณพ่อคุณแม่นะ ดูดูนม ดูนมแม่น้ำแม่น้ำนม เออ ดูน้ำนมเต็มอัตราแล้วนมเนาะ ใกล้แล้ว นมเบลอเลย ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่สมศิริป้อนเรียบร้อยไปแล้วเด้อแม่ทับทิมพรุ่งนี้ก็มาเยี่ยมใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาคุณพ่อคุณแม่มานะคะ
ครับ
ท่านไหนจะเมตตาย่าให้
ขอบคุณมากนะครับ
ครอบครัวนี้ได้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ แม่ควานก็จะไปทุกวันเนาะไป ไปแต่เช้าเลยแม่ใหญ่ ไปสุมือเนาะ
ไปซุมื้อก็มีหญ้าให้ช้างกินเนี่ย มีผลไม้ก็เอามาก็เอามาให้กินยามแลงเลยนี่เลย
จ้า จ้าคุณแม่จ๋าเห็นแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้ว
เอาทองเพชรกราบแม่แม่หน่อยก่อนจะกลับเร็ว
อืม
อ่าลูก
กราบนั่งลงนั่งลงนั่งลงกราบดินั่งลง
เดียว มันมีหญ้าให้กินลูก
กราบกราบคุณแม่หน่อยกราบอีกครับ
กราบ <laughs>
ครับ อ้าว
ไปพรุ่งนี้เจอกันที่ร้านจ้าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับผม
เอาสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณแม่หน่อยครับ
บ๊าย
เอา
อุ้ย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เสียงอะไรนั่น
บ๊ายบายบ๊ายบายกวัก
ฮะ
บ๊ายบายก่อนกลัวก่อนนะลูก
บ๊ายบาย
ขอเสียงหน่อย
สวัสดีสวัสดี
ไหนเสียงไหนเสียง
ครับครับ
โหเด้ง
<laughs> ฮะ
โหอีก
ขออีกแม่ดูอาการแม่บีโครงการเยี่ยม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 บ้านควานหน้าร้านอุ้ยเสียงเหมือนกบเลย
ครับ เอาสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าหน่อย เอาบ๊ายบายบ๊ายบายบดดูบ๊ายบายวัดวัดบ๊ายบายด้วย
เสียงเหมือนกบเลย
ก่อนกลัวก่อนกลัว
วัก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 เออกวักอีกกวักอีกเออกวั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 ก
กวักก่อนกวักกวักบายบายกวักโชคกวักลาภให้คุณพ่อคุณแม่นะลูกนะ คำคุณคำคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เมตตาหนูนะคะ
ครับอ่าสวัสดีสวัสดี
กวักโชคกวักลาภให้คุณพ่อคุณแม่เนาะครับผมใช่ค่ะคุณแม่โครงการเยี่ยมบ้านควานหน้าร้าน
ครับ ครับ
คนอะไร
<laughs> ควานหน้าร้านเนาะใครไปที่ร้านเราก็จะมาเยี่ยมนะเออบ้านนี้อยู่ตรงนี้ วันหลังคุณแม่ท่านก็จะเข้ามาเมตตา น้องก็มีช่องอยู่นะคะ เข้ามาเมตตาตะกร้าผลไม
มีช่องอยู่ค่ะ
้ ตะกร้าผลไม้ของน้องได้นะคะ
วันนี้ก็จะไลฟ์สดค่ะ
วันนี้ก็จะไลฟ์สดนะคะ แวะเข้ามาเอ็นดู
อ่าบดบดบดวัก
น้องได้นะคะ
วัก
บ๊ายบา
วักเลยบ๊ายบาย
ยบ๊ายบายคร
วักั
บ
เออวักเออบ๊ายบาย
เออ เก่ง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 นะคะน่ารักทุกเชือก
ครับ
นี่ค่ะคุณแม่ย่าลงเรียบร้อย